สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเมปาจากช่อง Paris san อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมปาจะมาตอบคำถามในเรื่องเคล็ดลับดูแลหุ่นนะคะ ซึ่งน้องธนวดีนะคะได้มาคอมเมนต์ไว้นะคะว่าอยากรู้นะคะ ก็คือจริงๆเป็นอะไรที่คิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนรู้สึกว่าไม่ค่อยจะดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรากินอาหารตามแฟนเนี่ยการกินอาหารของเราก็อาจจะไม่เหมือนคนไทยคนอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าแต่ละวันกินอะไรทำอะไรกินบ้างนะคะ
ส่วนตัวเราจะเน้นการทานอาหารมากกว่าการออกกำลังนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจออกกำลังนะคะ ถ้าในช่วงปกติเนี่ยก็จะไปลงคอร์สเต้นบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะออกกำลังก็ต่อเมื่อแฟนออกกำลังนะคะ แล้วก็จะมีพาหมาไปจูงเช้าเย็นบ้างนะคะ ออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู detail การทานอาหารของเมย์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ olive oil ในการทำอาหารนะคะ เพราะว่ามันอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ ความแฟนเนาะเขาก็ healthy เมื่อก่อนเขาก็กินคีโตแต่แบบตอนนี้ไม่ได้กินคีโตนะคะ ก็คือถ้าใครจะกินคีโตต้องเคร่งต้องแบบกินถูกจริงถ้ากินไม่ถูกนะพังกับพังอย่างเดียวเลยเอาจริงๆอันนี้สำคัญมากหลักๆเลยคือเราไม่ใส่น้ำตาลกับชูรสจริงๆ ก็คือเราแทบจะไม่สามารถไปกินร้านอาหารข้างนอกได้เพราะเรากินแล้วเราแบบ ลิ้นมัน sensitive มาก เราจะรู้สึกแบบกระโหยกระหายน้ำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคือมันอร่อยแต่มันก็แบบไม่ฟินเหมือนทำอาหารกินเองนะคะ เพราะว่าลิ้นมันเปลี่ยนเปลี่ยนจริงเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจนกลายเป็น sensitive กับโซเดียมกับผงชูรสไปเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ fasting นะคะ ซึ่ง fasting เราจะทำ บ้างบางทีนะคะ บางทีเราเป็นกรดไหลย้อนกินแล้วก็แบบอืดเนาะด้วยความที่แบบแก่แล้ว คือเมื่อก่อนจะมีปัญหาแบบหิวตลอดเวลานะคะแบบ ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ก็คืออืดง่ายมากกินนิดนึงก็อืด ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่ากรดไหลย้อนหนักพิเศษนะคะ เราก็จะทำการ fasting นะคะ ซึ่ง fasting เราทำไม่โหดอะเพราะว่า ก็ยากเหมือนกันนะเอาจริงๆคือ fast แตกตลอด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องอาหารแต่ละมื้อที่กินดีกว่าค่ะว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตอนเช้าเราจะชอบไปซื้อน้ำผลไม้ปั่นนะคะ ก็ชอบกินมะม่วงปั่น แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไข่นะคะที่แฟนทำนะคะ ตอนเที่ยงก็กินของเหลือตอนเช้านะคะ อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นมื้อเย็นของเรานะคะ ทั้งวันก็แค่นี้แหละค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นอีกวันนะคะ น่าจะมื้อเที่ยงนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยของกินไม่ได้กินจุกกินจิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่กินนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าของนี่ก็ไม่ได้ดู healthy ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็ชอบกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็น breakfast นะคะ คือหลักๆเราจะไม่ค่อยกินจุบจิบนะคะ เพราะว่าเริ่มแก่แล้วนะคะ ท้องอืดจากกินเยอะมากไม่ได้ หากมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าตอบได้เดี๋ยวเขาจะมาตอบนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ